ดอนเจดีย์เสนอรายการ แรงกรรม คนเราจะชั่วจะดีอยู่ที่การกระทำ ทำกรรมใดไว้กรรมนั่นแหละจะเป็นสมบัติของเราจะพาเราไป คนทำกรรมใดแล้วย่อมเห็นกรรมนั้นในตนเอง กรรมจะเป็นดุจเงาติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ แม้ไม่มีใครรู้ใครเห็นแต่ตัวของเราก็ย่อมประจักษ์ด้วยตนเองตลอดเวลา หลอกคนอื่นพอจะหลอกได้ แต่จะหลอกตัวเองไม่ได้ นี่คือกฎหมายธรรมชาติที่มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงไม่อาจจะหลบหนีหลีกเลี่ยงได้ เพราะมันเป็นผลของ แรงกรรม สวัสดีครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงรายการแห่งคุณค่าสาระ เสนอท่านในรายการแรงกรรม ให้ท่านได้ทราบถึงกฎแห่งกรรม อย่างน้อยก็เตือนสติผู้ที่กำลังทำกรรมชั่วอยู่ แต่ยังไม่ได้รับผลบาป ก็อย่าเพิ่งหลงละเริงว่ากรรมชั่วไม่มีผล นั่นเพราะกรรมชั่วยังตามมาไม่ทันเหมือนหมาไล่เนื้อ แต่ในวันหนึ่งมันก็ต้องตามทัน ในทางตรงข้ามผู้ที่กำลังทำกรรมดีอยู่ แล้วยังได้รับความทุกข์ก็ไม่ควรจะท้อใจ วันหนึ่งกรรมดีจะต้องให้ผลอย่างแน่นอน แรงกรรมเรื่องต่อไปนี้ ชื่อว่า เพื่อนผู้หลงทาง เพื่อนผู้หลงทาง ได้เป็นเรื่องจริงอันได้เกิดขึ้นแล้ว ขอขอบพระคุณท่านผู้ใช้นามปากกา อินทีวร ไว้ณ สะอึกสะอื้นว่า พี่เชื่อหนูเถอะว่าเป็นความจริงทุกอย่าง หนูตามไปเห็นมากับตา ครั้งแรกพากันเข้าโรงแรม เดี๋ยวนี้ที่บ้าน ทำกันต่อหน้าต่อตาไม่มีใครแคร์หนูเลย พอว่าเข้าหน่อยก็พานตีเตะหนู ไล่หนูออกจากบ้าน อีน้อยก็พอกัน ขนาดหนูเป็นพี่สาวมันแท้ๆ เลี้ยงมันมากับมือตั้งแต่ยังแดงๆ พอโตเป็นสาว มันทำกับหนูได้ลงคอ ผมฟังแล้วได้แต่รู้สึกสลดใจจนพูดอะไรไม่ออก เพราะที่ใหญ่เล่ามาทั้งหมดนั้นมีความเป็นไปได้อย่างยิ่ง เนื่องจากการที่ได้ไปบ้านวิเชียรหลายครั้ง ผมก็เคยสังเกตเห็นว่ามันเกินกว่าฐานะของพี่เขยกับน้องเมียจริงๆ เพียงแต่ในตอนนั้นผมไม่ได้เฉลียวใจ หรืออาจเป็นเพราะผมไม่เคยคิดถึงเพื่อนในแง่ร้ายก็เป็นได้ ซึ่งมันควรจะเป็นเช่นนั้นสำหรับคนที่คิดจะคบหาเป็นเพื่อนกัน ย่อมต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่อกันไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดหรือการกระทำ วันนั้นหลังจากใหญ่กลับบ้านไปแล้ว ผมยังอดที่จะคิดถึงเรื่องของวิเชียรกับน้อยต่อไปอีกไม่ได้ ดูไปแล้วไม่ต่างจากมดกับน้ำตาลที่พออยู่ใกล้กัน มดเป็นอดไม่ได้ต้องพุ่งเข้าหาเสมอ ก็ในเมื่อวิเชียรยังหนุ่มยังแน่น ส่วนน้อยก็เป็นสาวสวยรูปร่างชวนฝันออกอย่างนั้น ถึงต่อให้เธอไม่มีท่าทีทอดไมตรีให้ แต่จากความใกล้ชิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ใครกล้ารับรองบ้างว่าวิเชียรจะไม่มีใจไขว้เขว ผมว่าผู้ชายเราก็มักเป็นอย่างนี้ จะตระหนักอย่างซาบซึ้งสักเพียงใดว่ามันเป็นไฟกองใหญ่ที่แสนเร่าร้อนจนสามารถเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้เป็นจุน แต่จะมีสักกี่คนที่ยอมละจากกิเลสได้ เห็นมีแต่ถึงตอนนั้นผงเข้าตากันเกือบทุกคน ดังที่มักพูดกันว่า กินน้ำพริกถ้วยเดียวก็ต้องมีเบื่อบ้าง เมื่อมีแกงมายื่นให้ถึงโต๊ะอาหาร ถ้าไม่กินก็โง่จนไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรนั้น มันมีอยู่ในหัวใจที่ก่อไปด้วยตัณหาของผู้ชายทุกคน แต่สำหรับวิเชียร มันต่างกันตรงที่เมื่อเขาได้แกงแล้วกลับพานไปรังเกียจน้ำพริกนี่สิ คิดจะเททิ้งเพราะไม่ถูกปากถูกใจอีกต่อไป อย่างนี้ออกจะขาดคุณธรรมไปบ้าง มันเหมือนได้ขึ้นฝั่งแล้วถีบหัวเรือส่งหรืออะไรทำนองนั้น เรื่องของวิเชียรรบกวนจิตใจผมอยู่ตลอดเวลา ล่วงไปราวเดือนเศษจึงได้ค่อยผ่อนคลายลงได้บ้าง เนื่องจากนับแต่นั้นผมกับเขาไม่ค่อยได้พบปะกันบ่อยๆเหมือนดังแต่ก่อนอีก สาเหตุหนึ่งมาจากงานก่อสร้างได้เสร็จสิ้นแล้ว และอีกสาเหตุผมเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายในการที่จะไปรับรู้เรื่องราวของเขา ซึ่งขณะเดียวกัน วิเชียรเองก็ค่อยๆปลีกตัวออกห่างจากผมเข้าใจว่าคงด้วยเหตุผลทำนองเดียวกัน หลังจากที่ผมกับวิเชียรต่างถอยตัวออกห่างจากกันจนแทบจะโดยสิ้นเชิง ทำให้ผมรู้สึกถึงความปลอดโปร่งขึ้นมาเป็นอันมากเพราะอย่างน้อยมันทำให้ไม่ต้องไปเฝ้าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของพวกเขา ให้ต้องปวดเศียรเวียนเกล้าอีกต่อไป จนที่สุดผมแทบลืมไปแล้ว กระทั่งเวลาได้ล่วงเลยไปอีกหลายเดือน จู่ๆวันหนึ่งผมติดธุระข้างนอกจึงเข้าสำนักงานสายกว่าปกติ แต่เมื่อไปถึงก็ได้เห็นเพื่อนร่วมงานหลายคนกำลังจับกลุ่มคุยกันอยู่ด้วยความเร่งรีบเนื่องจากผมมีงานค้างคารอให้สะสางอยู่จำนวนหนึ่งจึงไม่ได้สนใจตรงนั้น เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาสาวเท้าเดินไปห้องทำงานซึ่งอยู่บนชั้นสองโดยไม่ได้หยุดทักทายใคร ทว่า พอผมก้าวขึ้นบันไดได้เพียงขั้นแรก เพื่อนคนหนึ่งก็ร้องเรียกผมด้วยเสียงดังๆไล่หลังมา จนทำเอาผมสะดุ้งแทบหกล้มหัวขมำเพราะสติสตังของผมในตอนนั้นมุ่งอยู่กับงานที่รอสะสางให้เพียงอย่างเดียว หลังได้ยินผมเพียงหันหน้ากลับมาทางเสียงเรียกของเพื่อนคนนั้น โดยยังไม่ทันได้ก้าวเท้าไปหา ก็พอดีกับเขาเดินเข้ามาหาผมจนเกือบจะถึงตัวแล้ว พร้อมทั้งกล่าวกับผมด้วยเสียงไม่ดังนักว่าเฮ้ย ไอ้ใหญ่เมียไอ้เชียนมันตายแล้วว่ะ ผมตกใจจนถึงกับยืนนิ่งอั้นไปหลายนาทีกว่าจะได้สติสตังคืนมา นี่มันอะไรกันใหญ่ตายได้อย่างไรและทำไมวิเชียรถึงไม่บอกผมบ้าง ทั้งที่เมื่อครู่นี้ระหว่างทางก่อนมาถึงที่ทำงานผมขับมอเตอร์ไซค์สวน ย้ายตัวเองพร้อมกับครอบครัวหลบหน้าไปอยู่ที่จังหวัดตรังอย่างกระทันหัน และนับจากวันนั้น เรื่องราวของวิเชียรกับน้อยจึงค่อยๆเลือนหายไปจากความสนใจของชาวบ้านราวกับคลื่นกระทบฝั่ง ในขณะที่บรรดาแม่บ้านปากว่างทั้งหลายหันไปขุดคุยเรื่องของรายอื่นต่อไป วิเชียรหายหน้าไปจากสงขลากว่าสองปี โดยไม่ได้ส่งข่าวถึงเพื่อนพ้องคนไหนเลยแม้แต่คนเดียว จนทุกคนแทบจะลืมเลือนไปแล้วว่าเคยมีวิเชียรอยู่ร่วมสังกัดร่วมทำงาน และเคยเป็นเพื่อนร่วมสังสรรค์กันด้วยความรักความอบอุ่น จนกระทั่งวันหนึ่ง หน่วยงานของเราได้รับจดหมายประทับตราไปรษณีย์จังหวัดตรัง เป็นจดหมายที่ส่งมาจากคนซึ่งพวกเราไม่เคยรู้จัก จ่าหน้าซองถึงหัวหน้าหน่วยของเราโดยตรง ซึ่งในเนื้อความจดหมายเป็นการแจ้งข่าวร้าย มันคือ ข่าวการตายของ วิเชียร ซึ่งเมื่อพวกเราได้รับการบอกเล่าจากหัวหน้าหน่วยก็ตกตะลึงไปตามๆกัน เพื่อนบางคนถึงกับไม่ยอมเชื่อเสียด้วยซ้ำโดยให้เหตุผลว่าจดหมายนั้นอาจส่งมาจากผู้ไม่หวังดี ซึ่งก็อาจเป็นไปได้เช่นกัน แต่ด้วยความไม่แน่ใจบวกกับความร้อนใจ ผมและเพื่อนอีกสองคนจึงได้ลางานเดินทางไปดูให้เห็นกับตา ซึ่งถ้าเป็นความจริงก็จะได้รู้ว่าศพตั้งอยู่ที่วัดไหน มีการสวดกี่คืน และจะเผาเมื่อไหร่ ทั้งนี้เพื่อจะได้แจ้งยังสำนักงานของเราที่สงขลา ซึ่งต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพสวดศพ รวมทั้งไปร่วมงานในวันเผาต่อไป ตอนที่ผมกับเพื่อนๆเดินทางไปถึงจังหวัดตรังนั้น เป็นตอนบ่ายแก่ๆ ปรากฏว่าวิเชียรเสียชีวิตแล้วจริง ศพได้ตั้งอยู่ที่วัดเรียบร้อย โดยในคืนแรกหน่วยงานทางจังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ผมกับเพื่อนอีกสองคน หลังจากได้โทรศัพท์แจ้งไปยังสำนักงานที่จังหวัดสงขลาแล้ว ก็นั่งจับเจ่าอยู่ในบริเวณศาลาที่ตั้งศพวิเชียร จนกระทั่งเย็นก็ยังไม่มีใครมา แม้กระทั่งน้อยก็ไม่เห็นแม้แต่เงา จนเกือบหกโมงเย็น จึงได้มีคนมาสองสามคน ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของวิเชียร จากนั้นไม่ถึงสิบนาที ก็มีชายหญิงอีกคู่หนึ่งเดินเข้ามา ฝ่ายชายนั้นหน้าตาคล้ายกับวิเชียรมาก ผมคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นพี่ชายของเขา เพราะดูมีอายุมากกว่า ส่วนฝ่ายหญิงคงเป็นภรรยา เนื่องจากเดินจูงมือลูกสาวของวิเชียรมาด้วย ผมกับเพื่อนตัดสินใจ เดินเข้าไปยกมือไหว้พร้อมกับถามไถ่ถึงสาเหตุการตายของวิเชียร จึงได้รับคำตอบซึ่งทำให้ผมและเพื่อนๆต่างรู้สึกหดหู่ใจไปตามๆกัน ผมเป็นพี่ชายของไอ้เชียรมันครับ พวกน้องเป็นเพื่อนของมันเลยครับ มาจากไหนกันล่ะครับ พวกผมมาจากสงขลาครับ เมื่อก่อนเราทำงานอยู่ด้วยกัน อ๋อครับ ไอ้เชียรมันเหลวไหล ตอน
ทำดีดีส่งให้เห็นผล ทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ ชั่วดีดุจตราตน ตีบอกไว้นา ใครชั่วใครดีไซ สืบได้ด้วยกรรม
มวลมนุษย์ในโลกนี้ เกิดมาต่างมีบุญกรรมประจำตน ใครผู้ดี มีหรือจน มนุษย์ปุถุชนไม่อาจหลุดพ้นตัณหา คอยเบียดเบียนต่อกันเรื่อยมา ใช้เล่ห์ต่างๆนานา ไม่นำพาผลกรรมความดี
มนุษย์เอ๋ย อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
กลัวเวรกรรมกันเถิดนา แผ่ความเมตตาให้กันด้วยไมตรี โปรดได้คิด ชีวิตคนไม่เห็นใครจะทน หลีกให้พ้นเป็นผี ควรเร่งคิดสร้างส รสิ่งดี เพิ่มบุญเพิ่มบารมี เพราะความดีเหมือนเงาตามติดตัว
รอยโครอยเกวียน วงเวียนแห่งกรรม ดีชั่วตัวเราทำ เป็นกฎแห่งกรรมของปุถุชน